มาครับคุณผู้ชมวันนี้โอ้ มา โลภมากเป็นสองห่อพูนเลยคุณผู้ชม พอดีเก็บ ผักบุ้งมาเอายอดผักบุ้งสวยๆเลย อันนี้เสริมสายตาหน่อย นี่ กินข้าวมั่งครับเริ่มกินแต่เส้นหมี่ นะ มาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็เลยมากินมั่ง แต่เสียดายมันเป็นหมูเปลวครับ มีแต่ไขมันนะผอมเกินเติมไขมันเข้าไปมั่ง <laughs> ไม่ค่อยรีดออกมานะครับ มาครับมาครับผมไปพี่น้องเอาหลายใหญ่ให้ หิวข้าวแล้ว โอ้มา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 กินข้าวครับ อยากกินผักบุ้งพี่น้อง ที่จริงจะไม่ไม่ต้มแล้วนะ อยากกินผักบุ้ง ก็เลยต้องต้มกับมาม่านะ น้ำแห้งหมดแล้ว อืม มาครับพี่น้อง เราไหลให้ อืม ดีนะครับที่เขาทอดกรอบเอามันออกไปเกือบหมดแล้ว ทุกทีไม่กินนะครับแบบนี้นะ นี่มันไม่กินข้าวมันมีเรี่ยวมีแรงนะครับ ก็เลยกินมั่งนะเนาะอืม อืม อืมมาครับน้อง มาครับมาครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวลงคลิปสั้นๆเนาะ คลิปยาวๆไม่ไหวแล้ว อืม อร่อยอร่อย อืม ถ้าผอมเกินก็เติมไขมันเข้าไปบ้างเนาะ แต่ไขมัน ไม่ดี ไม่ดีกินเป็นเนื้อดีกว่าครับ พอดีเมื่อเช้ามันมีตัวเลือก นะครับ มีแต่หมูแบบเนี้ยนอกนั้นเป็นไก่ไก่ก็ เว้นหน่อย สำหรับ คนที่ไม่เป็นอะไรก็กินได้นะครับไม่เป็นไร ผม กินเข้าไปแล้วมันมีอาการปวดเราก็เลยเว้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะมาพี่น้องอะไรให้ก็ จะอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย